เมื่อวานคอรอมอมีมติผ่านพรบคู่ชีวิต สื่อหลายแห่งพาดหัวว่า LGBT จะแต่งงานกันได้แล้ว แต่ตกเย็นก็มีแฮชแท็กไม่เอาพรบคู่ชีวิตขึ้นมา ซึ่งหลายคนในนั้นนะคะก็เป็น LGBT ด้วย เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงสรุปแล้วพรบคู่ชีวิตดีหรือไม่ดี มีประโยชน์หรือมีโทษยังไงพลอยจะมาสรุปให้ฟังค่ะ คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเรื่องของการอยู่กินฉันครอบครัวของกลุ่ม LGBT เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหลายคนรู้จักตำนานรักวัดหัวลำโพงหรือว่าตำนานโลงคู่เนี่ยก็จะรู้ว่านั่นน่ะก็เป็นตำนานของการอยู่กินฉันครอบครัวของ LGBT ตั้งแต่ยุคปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยนับมาเป็น ห้าสิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้มีคู่นั้นคู่เดียวแน่นอนค่ะ ต้องมีหลายๆคู่ที่อยู่กินโดยไม่ได้มีกฎหมายรองรับเนี่ยมาเรื่อยๆ ที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวการแต่งงานเชิงพิธีกรรมของคู่รักเพศเดียวกันนะคะ ก็จะขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ แต่ว่าที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยก็ไม่มีใครพูดถึงการจดทะเบียนสมรส หรือว่าการทำให้การสมรสนั้นได้รับสิทธิตามกฎหมายอย่างคู่ชายจริงหญิงแท้นะคะสิ่งที่พลอยทำก็คือไปค้นข่าวมาว่ามีการพูดถึงการจดทะเบียนสมรสของคู่รักเพศเดียวกันหรือว่ากลุ่ม LGBT เนี่ยครั้งแรกเมื่อไหร่ ปรากฏว่าข่าวเก่าที่สุดที่เจอนะคะก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือว่าถ้านับตอนนี้เนี่ยก็ไม่ถึง สิบ ปีมาเองค่ะ ตอนนั้นมีคนชื่อคุณณทีธีระโรจนพงศ์ซึ่งแกเนี่ยเรียกตัวเองว่าเกณทีนะคะ ก็คือแกเนี่ยเป็นประธานกลุ่มเกการเมืองไทย ที่เรียกตัวเองว่าเกณทีเนี่ยก็เพื่อเน้นอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยแหละ ตอนนั้นแกจูงคุณอรรถพลจันทวี ซึ่งเป็นแฟนที่อยู่ด้วยกันมา สิบเก้า ปี เดินขึ้นที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ บอกว่าจะมาจดทะเบียนสมรส ตอนนั้นนายทะเบียนก็บอกว่าจดไม่ได้ เพราะว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสี่สี่แปด เนี่ยเขียนไว้เลยว่าการสมรสจะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นหมายความว่าสมรสได้แต่ชายกับหญิง ชายกับชายเนี่ยนายทะเบียนจดให้ไม่ได้ สรุปวันนั้นนะคะ คุณณทีกับคุณอรรถพลเนี่ยก็ไม่ได้จดทะเบียนกันอย่างที่หวัง ก็เลยไปเรียกร้องต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เรื่องนี้ถูกเอาเข้าสภาผู้แทนราษฎรในสมัยนั้นค่ะ ซึ่งเป็นสมัยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะคะมีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาตามกระบวนการรัฐสภา แล้วก็มีการร่างกฎหมายออกมา ผ่านเวทีพิจารณาความคิดเห็นเนี่ยหลายครั้งเลยทีเดียว เกิดเป็นร่างพรบคู่ชีวิตขึ้นมาเป็นฉบับแรกค่ะ ร่างพรบคู่ชีวิตนะคะ เหมือนเป็นกฎหมายที่เขียนออกมาล้อกับการสมรสในประมวลกฎหมายแพ่ง ก็คือการสมรสเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากให้กฎหมายรับรองการสมรส ก็มาจดทะเบียน กฎหมายเนี่ยจะได้คุ้มครองเรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของบุตร เรื่องของมรดก หรือว่าเรื่องของการรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ พรบคู่ชีวิตตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกับบอกว่าถ้าเกิดว่าคนเพศเดียวกันเนี่ยอยากให้กฎหมายรองรับการอยู่ร่วมกันของคุณ ก็มาจดทะเบียนคู่ชีวิตสิ พอเป็นคู่ชีวิตกันแล้วเนี่ยก็จะได้รับการรับรองเรื่องสินทรัพย์ เรื่องการจัดการเงินทองต่างๆ คล้ายๆกัน แต่ว่าตอนนั้นนะคะก็มีเสียงโต้แย้งมาจากเครือข่ายความหลากหลายทางเพศค่ะที่ออกมาไม่เห็นด้วยกับร่างพรบนี้เหตุผลแรกเลยก็คือมันไม่ครอบคลุมเรื่องบุตรค่ะทำให้อาจจะมีปัญหาในกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีบุตรติดมาด้วยจากการสมรสหรือว่าการจดพรบคู่ชีวิตครั้งก่อนนะคะส่วนเหตุผลที่สองที่กลายมาเป็นประเด็นใหญ่จนถึงทุกวันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าตอนที่ LGBT บอกว่าอยากจะสมรสเนี่ยมันก็หมายความว่าเขาอยากจะสมรสไม่ใช่หรอไม่ได้อยากจดทะเบียนคู่ชีวิตพอเขาออกมาเรียกร้องว่าอยากสมรสแต่กลับมีการยื่นพรบคู่ชีวิตกลับมาเนี่ยซึ่งจริงๆก็ให้สิทธิประโยชน์น้อยกว่าเนี่ยมันก็ฟังดูแปลกๆนะคนอยากสมรสแต่ว่าบอกว่าอ่ะอยากสมรสหรอเอาพรบคู่ชีวิตไปสิตอนนั้นก็มีการเสนอว่าทำไมไม่แค่เปลี่ยนกฎหมายแพ่งจากคำว่าการสมรสจะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ก็แค่เปลี่ยนมาเป็นการสมรสจะทำได้ต่อเมื่อบุคคลทั้งสองมีอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ก็คือเปลี่ยนจากคำว่าชายและหญิงให้เป็นคำว่าบุคคลทั้งสองซึ่งไม่มีเรื่องเพศมาเกี่ยวข้องเนี่ยอย่างนี้จะทำให้การสมรสของ LGBT เกิดขึ้นง่ายกว่าหรือเปล่าสรุปว่าตอนนี้ก็มีสองแนวคิดนะคะแนวคิดแรกเนี่ยก็คือให้ จดเป็นพรบคู่ชีวิตที่แยกออกมาคล้ายๆกับการสมรสแต่ว่าไม่เหมือนการสมรสซะทีเดียวมีสิทธิประโยชน์บางอย่างเนี่ยต้องมาเคลียร์กันอีกทีขณะที่ อีกแนวคิดหนึ่งเนี่ยก็บอกให้แก้กฎหมายแพ่งซะสิเปลี่ยนจากคำว่าชายหญิงในมาตราว่าด้วยการสมรสเนี่ยหรือว่าคำอื่นๆที่บ่งบอกถึงเพศเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นคำที่ไร้เพศให้หมดอย่างเช่นชายหญิงก็เปลี่ยนเป็นบุคคลหรือว่าบิดามารดาก็ให้เปลี่ยนเป็นบุพการีอย่างนี้น่าจะง่ายกว่าตอนนี้ก็มีสองความคิดเห็นนี้นะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ถกเถียงกันไปกันมาเรื่องก็ยังไม่ทันไปถึงไหนนะคะแต่ว่าก็เกิดความวุ่นวายทางการเมืองขึ้นมาก่อนมีการยุบสภาแล้วก็มีการรัฐประหารตามมาค่ะแน่นอนว่าพรบตัวนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นกับรัฐสภาพอยุบสภาแล้วก็ไปต่อไม่ได้ก็เป็นอันพับเก็บค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนวคิดทั้งสองไม่ได้หายไปไหนนะคะมีการเกิดใหม่ของแนวคิดทั้งสองนี้ขึ้นมาในโอกาสต่างๆกันซึ่งพลอยจะแจกแจงให้ฟังค่ะ สำหรับแนวคิดแรกหรือว่าแนวคิดที่ให้ร่างพรบคู่ชีวิตแยกออกมาเนี่ยนะคะพอมีการรัฐประหารเกิดรัฐบาลคสชเนี่ยก็มีการนำแนวคิดนี้หยิบมาพิจารณาใหม่โดยมีกระทรวงยุติธรรมเป็นเจ้าภาพค่ะก็มีการร่างพรบออกมาแล้วก็จัดเวทีความคิดเห็นหลายต่อหลายครั้งนะคะพอจัดเวทีความคิดเห็นก็กลับไปร่างใหม่อย่างที่คุณผู้ชมอาจจะเห็นผ่านๆตาก็คือกราฟิกของ Voice ที วี นะคะกราฟิกพรบคู่ชีวิตที่ขอบเป็นสีสีรุ้งเนี่ยค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างรายละเอียดในร่างที่สามนะคะจะเห็นได้ว่ามีเรื่องของสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินร่วมกันหลังจดทะเบียนสิทธิ์การให้หรือว่าการรับมรดกสิทธิ์ในการทำนิติกรรมร่วมกันสิทธิ์ในการจัดการหนี้สินร่วมกัน หน้าที่ดูแลอุปการะเลี้ยงดูกันและกัน แล้วก็มีหน้าที่ในการเป็นผู้อนุบาลหรือว่าผู้พิทักษ์ด้วยค่ะ อันนี้คือสิทธิ์ที่พรบคู่ชีวิตร่างสามตอนนั้นให้ แต่ถามว่ามีสิทธิ์อะไรที่ได้รับไม่เหมือนกับคู่สมรสเนี่ยก็มีหลายอย่างด้วยกันเลยนะคะ อันนั้นก็คือร่างที่สามนะคะ ก็มีการพัฒนาจนถึงวันนี้ เรื่องของพรบคู่ชีวิตเนี่ยก็ได้ถูกขับเคลื่อนมาเป็นร่างที่หกแล้วโดยผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยมาสองรอบแล้ว แล้วก็ตอนนี้เข้าสู่คณะรัฐมนตรีที่รับหลักการอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ พรบคู่ชีวิตร่างที่หกนี้เรายังไม่ได้เห็นรายละเอียดจนกว่าร่างเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการรัฐสภาเราถึงจะได้มาดูร่างกันอย่างละเอียดนะคะว่ามีสิทธิ์อะไรที่ขาดหายไปบ้าง แต่เมื่อวานนี้ค่ะพลอยสัมภาษณ์คุณแดนนี่ค่ะ ซึ่งเป็นนายกสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย คุณแดนนี่เนี่ยทำงานขับเคลื่อนกฎหมายเรื่องนี้ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าเวทีรับฟังความคิดเห็นหลายๆเวทีนะคะ คุณแดนนี่ก็ confirm ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยพรบคู่ชีวิตฉบับที่หกเนี้ยไม่ได้เท่าเทียมกับการสมรสอย่างน้อยสองข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือเรื่องของสวัสดิการภาครัฐค่ะ เรื่องบำเหน็จบำนาญ เหตุผลก็คือถ้าพรบตัวนี้กล่าวถึงเรื่องสวัสดิการภาครัฐไปด้วยเนี่ยมันจะไปเข้าในเงื่อนไขของพรบการเงินค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถผ่านได้ยากในชั้นคณะรัฐมนตรีนะคะ เรื่องนี้ก็เลยถูกตัดไปก่อนเพื่อให้สามารถผ่านได้ง่ายค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคู่ชีวิตที่เป็นต่างชาติด้วยกันเนี่ยอยากจะมาจดทะเบียนคู่ชีวิตที่ประเทศไทยเนี่ยอันนี้ก็ทำไม่ได้เพราะว่าจะสงวนให้กรณีที่มีคนไทยคนใดคนหนึ่งเป็นคู่ชีวิตเท่านั้น อันนี้ก็เป็นเหตุผลด้านความมั่นคงของประเทศค่ะ นี่คือส่วนของแนวคิดแรกเรื่องของร่างพรบคู่ชีวิต ส่วนแนวคิดในการแก้กฎหมายแพ่งที่กลุ่มความหลากหลายทางเพศเสนอมาในตอนนั้นก็ได้ถูกหยิบขึ้นมาใหม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถูกหยิบขึ้นมาผ่านกระบวนการรัฐสภาที่เกิดขึ้นหลังจากมีการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือเกิดขึ้นโดยคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์นะคะ สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล ออกมายื่นกฎหมายโดยรวบรวมรายชื่อสสยี่สิบคน ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการแก้ไขพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งซึ่งมีการระบุว่าจะแก้ไขในบับห้าและบับหกที่เกี่ยวกับครอบครัวค่ะ กลับมาที่ประเด็นหลักที่พลอยจะมาอธิบายนะคะว่าพรบคู่ชีวิตนี้มีปัญหาตรงไหนบ้าง
คือผมว่าด้วยสิทธิในการสมรสมันจะต้อง ไม่มีการแบ่งแยกคือจะต้องไม่มีการแบ่งจดหมายเป็นสองฉบับการจดทะเบียนสมรสมันคือข้อเท็จจริงเดียวกันมันคือสิทธิที่มันเหมือนกันมันควรจะแก้ไขจดหมายกฎหมายฉบับเดียวกันเพื่อให้มันก่อให้เกิดความเท่าเทียมอีกอย่างหนึ่งนะที่เรารู้สึกนะเรารู้สึกว่าถ้าออกพรบคู่ชีวิตเนี่ยเราใช้แยกกับปพพอ่ะมันรู้มันให้ความรู้สึกเหมือน LGBT อย่างเราเนี่ยเป็นพลเมืองชั้นสอง
คุณแดนนี่เนี่ยยอมรับว่าถ้าเทียบระหว่างพรบคู่ชีวิตกับการสมรสเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่เท่าเทียมนะคะ แต่ว่าตัวร่างที่เพิ่งผ่านครม.มาเนี่ยมันเรียกได้ว่าถูกกลั่นกรองออกมาจากที่ตอนแรกความแตกต่างระหว่างพรบคู่ชีวิตกับการสมรสเนี่ยแตกต่างกันสิบกว่าเรื่อง ตอนนี้ต่างกันแค่สองเรื่องเท่านั้นเองแต่ก่อนเนี่ยเรื่องรับและปกครองบุตรบุญธรรมสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้แล้วหรือว่าเรื่องของการดูแลเยียวยาเรื่องของการผ่าตัดอะไรต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการเป็นผู้แทนในคดีอาญาเนี่ยทุกอย่างที่มีการเสนอในการทำประชาพิจารณ์ก็มีการปรับปรุงเข้ามาในร่างพรบนี้แล้ว แต่ถามว่าแนวคิดในการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยมันดีกว่าไหม มันดีกว่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่เอาคำว่าบุคคลไปแทนคำว่าชายหญิง เอาคำว่าคู่สมรสไปแทนสามีภริยา หรือว่าเอาคำว่าบุพการีไปแทนบิดามารดาเนี่ย ข้อดีของมันนะคะ ก็จะทำให้โครงสร้างของกฎหมายเนี่ยมันเป็นกลางทางเพศค่ะ แล้วก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของคนทั่วไปตามสิทธิมนุษยชนด้วย คำว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีการแก้กฎหมายแพ่งตัวนี้แล้วเท่านั้นค่ะ ตอนนี้มีปัญหาอยู่ค่ะว่าพรบคู่ชีวิตเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้สิทธิเท่าคู่สมรส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแดนนี่บอกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยได้สิทธิคล้ายๆกับคู่สมรสอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนก็เลยถามว่าถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยทำไมเราถึงไม่ผลักดันให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย คำตอบของกลุ่มที่ผลักดันพรบคู่ชีวิตนะคะ ก็บอกว่าพรบตัวนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ เพราะว่ามันมีการทำงานมาเยอะแล้ว แล้วก็มีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะคลอดออกมาเป็นกฎหมายค่ะ นอกจากนี้ก็จะตอบสนองเรื่องของการบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้น ซึ่งมันก็มีการให้ประโยชน์เป็นสิทธิและหน้าที่อย่างน้อยที่สุดก็มากไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ไปปิดช่องในการที่จะแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การแก้ไขเนี่ยก็สามารถทำควบคู่กันไปได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันค่ะ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกว่าเอาพรบคู่ชีวิตออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปผลักดันการสมรสเท่าเทียมกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็กังวลนะคะว่าถ้าพรบคู่ชีวิตออกมาแล้ว แล้วจะมีการผลักดันให้เกิดการสมรสเท่าเทียมจริงหรือเปล่าความเห็นของคุณณัฐศักดาธรค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินก็บอกว่าพรบคู่ชีวิตนะคะ ก็มีข้อดีอยู่เหมือนกัน ก็คือทำให้มีสิทธิ์ตามกฎหมายใกล้เคียงกับคู่สมรสมากขึ้น แต่ก็อยากชวนคิดต่อว่าแล้วทำไมเราถึงไม่ทำข้อดีนั้นให้มันยิ่งดีขึ้นอีกล่ะ เปลี่ยนใกล้เคียงให้เป็นเท่าเทียมไปเลยในเมื่อเราทำได้ จะใช้คำต่างกันให้สิทธิ์ไม่เท่ากัน แบ่งแยกระดับความรักต่อไปทำไม คุณโอ๊ตเฉลิมพลฤทธิชัย ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวนะคะ ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับพรบคู่ชีวิต จะออกแคมเปญมาทั้งทีเนี่ยก็ไม่ทำให้สุดเป็นลูกผีลูกคน บางประเทศเขาบอกว่าพอผ่านสิ่งที่เรียกว่า Civil Union หรือว่า Civil Partnership ซึ่งเป็นลักษณะของกฎหมายที่คล้ายๆกับพรบคู่ชีวิตของไทยนี่นะคะ ถ้าผ่านกฎหมายพวกนี้มาก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีการผลักดันเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ย มันก็ทำให้การสมรสเท่าเทียมสามารถผลักดันได้ช้าออกไปอีก เพราะว่าคนก็เห็นว่าเสร็จเรื่องไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำแล้ว เพราะว่าความเสียหายเนี่ยก็ได้รับการบรรเทาแล้ว สิ่งที่กลัวก็คือเรื่องของการเสียเวลาเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นความเห็นจากสองฝั่งนะคะ ที่ฝั่งหนึ่งคิดว่าระหว่างที่ยังไม่มีกฎหมายที่จะจัดการทรัพย์สินของคนหรือว่าคู่รัก LGBT เนี่ย การมีพรบออกมาก่อนเนี่ยก็ทำให้คนที่มาจดทะเบียนเนี่ยอาจจะไม่มีความเสียหายเรื่องทรัพย์สินเกิดขึ้นหลังจากนี้ แล้วค่อยไปผลักดันการสมรสอย่างเท่าเทียม ขณะที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็กลัวว่าถ้าเกิดว่ามีการผลักดันให้พรบนี้คลอดออกมาเป็นกฎหมายแล้วเนี่ยเรื่องของการสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็จะผลักดันลำบากเข้าไปอีก ประเทศอังกฤษมีพรบที่คล้ายๆกับพรบคู่ชีวิตออกมาก็คือ Civil Partnership Act ตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วนะคะ คือเป็นพรบที่ออกมาเพื่อให้จดสำหรับคู่รัก LGBT ที่อยากจะจัดการเรื่องทรัพย์สินโดยเฉพาะค่ะ ปี สองพันสิบสาม เนี่ยอังกฤษถึงได้ออกการสมรสเท่าเทียมออกมาที่อนุญาตให้คู่รักเพศเดียวกัน หรือว่ากลุ่ม LGBT สามารถทำการสมรสได้เหมือนกับชายจริงหญิงแท้ แล้วหลังจากนั้นเขาทำยังไงกับพรบคู่ชีวิตต่อ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาอนุญาตให้พรบคู่ชีวิตเนี่ยสามารถจดได้ในกลุ่มคู่รักชายจริงหญิงแท้ เหมือนเปลี่ยนสถานะของพรบคู่ชีวิตให้กลายเป็นขั้นหนึ่งของการเกี่ยวดองกัน ก่อนที่จะเกี่ยวดองในลักษณะของการแต่งงานค่ะในประเด็นของการแก้ไขกฎหมายแพ่งที่หลายคนบอกว่าอาจจะทำได้ยากเนี่ยก็คือเขาบอกว่ากฎหมายแพ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันมีเป็นพันมาตราเลยแล้วแต่ละมาตราเนี่ยมันก็ยึดโยงกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้าแก้แค่บับที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยก็อาจจะไม่หมดก็อาจจะต้องไปแก้บับอื่น หรือว่าอาจจะต้องรื้อใหม่ทั้งประมวลเลยนะคะ วันนี้พลอยก็เลยลองโหลดประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของสำนักงานกฤษฎีกามาค่ะ เพื่อลอง Control F แล้วก็ดูว่าในประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยมีคำที่มีลักษณะที่เขาเรียกว่าไม่เป็น gender neutral เนี่ยหรือว่ามีลักษณะในการบ่งบอกทางเพศ ซึ่งมันเป็นปัญหาต่อกลุ่ม LGBT เนี่ยสักกี่คำกันค้นหาอย่างหยาบๆนะคะ เราเจอคำว่าหญิงเนี่ยอย่างน้อย หกสิบเอ็ด ที่ เจอคำว่าชาย ยกเว้นคำว่าชายฝั่งนะคะ ชายที่แปลว่าเพศชายเนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบเก้า ที่ เจอคำว่าสามีภริยาอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ที่ และเจอคำว่าบิดามารดาอย่างน้อย สามสิบสี่ ที่ค่ะ ที่ต้องบอกว่าอย่างน้อยเพราะว่าไฟล์ที่โหลดมาเนี่ยมันเป็น พี ดี เอฟ นะคะ Control Shift เนี่ยก็อาจจะเจอได้ไม่หมดทุกจุด ถ้าถามว่าเป็นงานใหญ่หรือเปล่าก็น่าจะเป็นงานใหญ่อย่างที่อ้างจริงๆ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ งานใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ข้อถกเถียงที่ตรงประเด็นในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ประเด็นก็คือเราต้องการที่จะโปะช่องว่างตรงปลายน้ำด้วยการออกพรบคู่ชีวิต ซึ่งเร็วแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะผ่านได้ง่าย หรือว่าเราต้องการที่จะเข้าไปเปลี่ยนที่ฐานรากโครงสร้างให้มันถูกตั้งแต่กระดุมเม็ดที่หนึ่งด้วยการแก้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งมีรายละเอียดเยอะแล้วก็อาจจะใช้เวลานานเนี่ยเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมควรจะรู้ก็คือเรื่องของการผลักดันการแต่งงานระหว่างกลุ่ม LGBTQI ตอนนี้ที่ออกข่าวกันเนี่ยเราออกข่าวกันแค่สองกรณีเท่านั้นนะคะ หนึ่งก็คือช่องทางของครม.ใช่ไหมมาจากทางฝ่ายบริหาร ที่แทงเรื่องเข้ามารัฐสภาก็คือเรื่องของพรบคู่ชีวิตที่เราได้พูดไป ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็มาในทางของนิติบัญญัติก็คือการที่สสธัญวัฒน์เนี่ยกำลังรวบรวมรายชื่อสสยี่สิบคน เพื่อที่จะแทงเรื่องเข้าสภาแล้วก็แก้กฎหมายแพ่งนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่มีการพูดถึงกันน้อยมากนะคะ ก็คือฝั่งของการใช้อำนาจตุลาการเพื่อให้อนุญาตให้ LGBT สามารถแต่งงานกันได้เนี่ยนะคะ มีความพยายามที่จะผลักดันการแต่งงานระหว่างกลุ่ม LGBT ผ่านทางอำนาจตุลาการด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาปีนี้นี่เองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลนิธิเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อให้เสนอไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่ามาตรา หนึ่งสี่สี่แปด ที่กล่าวถึงการสมรสเนี่ยที่กำหนดไว้ว่ามีได้เฉพาะชายหญิงมันขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่า การให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการสมรสเนี่ยขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญว่าด้วยการไม่เลือกปฏิบัติทางเพศหรือเปล่าเป็นแนวทางที่ประเทศไต้หวันใช้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในไต้หวันก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญนำมาสู่การแก้ไขกฎหมายต่างๆของไต้หวันจนนำมาซึ่งการสมรสอย่างเท่าเทียมค่ะ ส่วนประเด็นของไทยก็ต้องดูว่าศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะพิจารณาว่าข้อกฎหมายว่าด้วยการสมรสเนี่ยขัดต่อการเลือกปฏิบัติทางเพศหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าศาลตัดสินว่าขัดสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คือจะมีการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งคล้ายๆกับที่กำลังผลักดันกันในฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ประเด็นที่มีการกังวลกันมากเนี่ยนะคะก็คือว่าถ้าศาลเกิดสั่งว่าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญขึ้นมา อันนี้หลายฝ่ายก็เกิดความกังวลว่าการขับเคลื่อนให้แก้ประมวลกฎหมายแพ่งของสสทั้ง ยี่สิบ ท่านเนี่ยก็อาจจะทำยากหรือว่าเกิดขึ้นไม่ได้เลยหลายคนก็อาจจะบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นศาลจริงไหมขณะที่กระบวนการของฝั่งสสยี่สิบคนเนี่ยก็เป็นกระบวนการทางรัฐสภา มันมาจากคนละรากกันก็ทำผ่านคนละกระบวนการไง เพราะฉะนั้นถึงศาลสั่งมาอย่างนั้นเนี่ยกระบวนการฝั่งนิติบัญญัติก็อาจจะดำเนินไปได้โดยที่ไม่ต้องหยุด แต่ก็มีข้อสังเกตออกมาเหมือนกันค่ะว่าถ้าเกิดว่าคำสั่งศาลเนี่ยออกมาก่อนที่การแก้ไขพรบแพ่งจะเสร็จเนี่ย ก็กลัวว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะยึดโยงกับคำสั่งศาล เพราะว่าบรรยากาศการเมืองไทยเนี่ยก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าปพพหนึ่งสี่สี่แปดไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ก็ลองคิดดูว่ากระบวนการการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยมันจะต่อไปได้หรือเปล่า ซึ่งหลายฝ่ายก็บอกว่าก็น่าจะยากมากเหมือนกันค่ะตอนนี้พรบคู่ชีวิตกำลังจะเข้าสภาในขณะที่เรื่องของการแก้ประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยก็กำลังจะเข้าสภาเหมือนกัน เมื่อวานพลอยสัมภาษณ์คุณธัญวัฒน์ค่ะ ก็บอกว่าสสในสภาเนี่ยอาจจะมีการโหวตให้ตั้งคณะกรรมการวิสามัญขึ้นมาเพื่อพิจารณาพรบคู่ชีวิต แล้วก็พิจารณาการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งประกบกันไปเลย เราก็ต้องติดตามในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรต่อไปนะคะ ที่สำคัญก็คือจะมีการเปิดประชาพิจารณ์แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปแสดงความเห็นได้ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องติดตามนะคะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับพิจารณาประเด็นที่มีการยื่นร้องเรียนไปไหม และถ้ารับพิจารณาจะมีการตัดสินอย่างไรค่ะ